สวัสดีค่ะทุกคนหนูนางก็กลับมาแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ใน part ของการเล่าเรื่องนะคะ สรุปเรื่องย่อ Kamen Rider นะคะ Zi-O ซึ่งจริงๆมันก็เป็น part ต่อจากในคลิปที่แล้วนะคะ คนไหนที่ยังไม่ได้ดูก็ไปตามดูกันได้นะคะ อยู่กดในช่องของเรากันได้เลยนะคะ เรื่องที่เพื่อนๆทางบ้านขอกันเข้ามาเนาะซึ่ง Kamen Rider Zi-O นะคะเขาก็ถือว่าเป็น Kamen Rider ตัวสุดท้ายนะคะในยุคเฮเซนั่นเอง โดยพระเอกของเรานะคะโทคิวะโซโกเนี่ยเขาก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นราชานะคะราชา แล้วก็แบบใช้ชีวิตตามเรื่องแหละก็คือเรียบง่ายสบายๆตามประสาเด็กม.ปลายนะคะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็แบบว่าหยิบอุปกรณ์คล้ายนาฬิกาขึ้นมาได้นะคะ โอ้โหเรียกได้ว่าได้เก็บของดีมาได้ไม่ส่งหาตำรวจนะคะทุกคน แล้วก็พร้อมกันนั้นเนี่ยก็ไปเจอกับชายลึกลับผู้หนึ่งนะคะ บอกว่าให้ระวังหุ่นสีแดง แล้วก็เจอเวรกรรมตามทันอย่างรวดเร็วนะคะ เจอหุ่นสีแดงไล่ล่านะคะ แล้วก็ยังไปเจอกับเด็กผู้หญิงคนสวยขาในชุดสีขาวนะคะตอนแรกนึกว่าผีตกใจ เขาก็ชื่อว่าซึคุโยมินะคะ ก็นางเอกของเรานางเอกแหละเขาก็เล่าให้ฟังว่าตัวของเราเนี่ยในอีก 50 ปีข้างหน้าหรือปี 2068 ก็กลายเป็นคนผู้ชั่วร้ายนะคะโหดเหี้ยมเอามาผิดคนตัวร้ายเลยอ่ะคือกลายเป็นตัวร้ายไปเลยนะคะ ชื่อว่าราชาปีศาจนะคะ โอมะจีโอ เป็นคนเลวกลายเป็นคนเลวเฉยเลยไอ้นุ่มนิ่มของเราก็เป็นคนเลวนะคะ ซึ่งเธอกับชายหนุ่มผู้บังคับหุ่นสีแดงเนี่ยเขาก็เลยได้ย้อนกลับเวลามาเนี่ยในปี 2018 ก็เพื่อต้องการตามหาพล็อตนี่แบบ Terminator ใช่ไหมเนี่ยแล้วก็ยับยั้งไม่ให้นะคะพระเอกของเราอ่ะกลายเป็นคนไม่ดี คือกลับมาแก้ไขอดีตกันนั่นเองนะคะ โดยในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีอาร์เกตนะคะ ซึ่งมีเป้าหมายว่าจะมาตีเขาตบเขานะคะทุกคนนะคะ ทีนี้ในระหว่างที่เรื่องกำลังดำเนินไปอะค่ะ ก็จะมีมาสค์ไรเดอร์นะคะ ที่เหมือนเป๊ะเลยแต่ว่าเป็นปีศาจนะคะ ออกมาตีตบตีผู้คนตบตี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 นะคะ ก็ทำให้คนก็กรีดร้องอีกเฮ้ยทำไมคนดีกลายเป็นคนไม่ดีล่ะอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยโชโกเขาก็แบบว่าเฮ้ยกำลังชุลมุนชุลมุนรับไปสิเข็มขัดนะคะมาจากชายลึกลับนะคะ ซึ่งก็ทำให้พระเอกของเราอ่ะก็ตัดสินใจว่าเขาอ่ะจะเป็นราชาเที่ยงธรรมนะคะ เป็นมิตรต่อทุกคนนะคะ ไม่ใช่คนไม่ดีเป็นราชาปีศาจจอมทำลายล้างนะคะ แล้วเขาก็รับพลังเข้ามา แล้วก็แปลงร่างนะคะ กลายเป็น Kamen Rider นะคะ RGO ที่ได้ชื่อว่าเหนือกว่า Kamen Rider ทั้งปวงนะคะ ผู้ก้าวข้ามเวลาปกครองอดีตกาลนาน <laughs> ลิ้นพันกัน ผู้ก้าวข้ามอดีตปกครองปัจจุบันและอนาคตนะคะ แล้วก็แปลงร่างฉาก cut scene เท่ๆ โชว์เข็มขัดขายของซีนขายของต้องอลังจำไว้ทุกคน แล้วก็ขายเข็มขัดเรียบร้อยพระเอกแล้วก็ แปลงร่างนะคะ เป็น Kamen Rider Zi-O สุดเท่นะคะเรียบร้อยและนี่ก็คือภาคของ Kamen Rider Zi-O นะคะ ซึ่งเนื้อหาเรื่องราวนะคะเราจะสรรเสริญท่านอย่างไรก็สามารถไปตามต่อกันได้ใน Kamen Rider Zi-O นะคะทุกคนก็เรียกได้ว่าเป็นตอนที่ได้รับแขกรับเชิญจากคาเมนไรเดอร์รุ่นพี่ประจอยให้พวกเราหายคิดถึงกันเยอะแยะแล้วมากมายนะคะ คนไหนที่คิดถึงคาเมนไรเดอร์ตัวเก่าๆตัวไหนลองไปตามกันดูนะคะสำหรับวันนี้เนี่ย Kamen Rider Spoil ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะไปใหม่คราวหน้าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรดี ทุกคนทิ้งคอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย